ขอบคุณครับ โอเค
ที่เธอจากฉันไป
นี่คนหลวงพี่ครับนักร้องเราอยากได้ของขลังครับ
อยากได้ของ
ครับ สวัสดีครับ โอเค ครับ โอเค โอเคห้าสี่สามสอง
ขยับจังหวะกันสักนิดหนึ่งดีกว่านะคะ
โอเค โอเคครับ
หนึ่งสองสาม
โอเค โอเค เพียบเลยนะมากัน
ครับหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
สองครับ
โอ้โหวัดกันสักตั้งไหมล่ะ ระหว่างพระไทยกับพระญี่ปุ่นใครจะเหนือกว่ากันนะฮะ
<laughs> โอเค ขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณครับ สามสอง ขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณครับสามสองครับ โอเค ขอบคุณครับขอบคุณ
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องญาติโยมมิตรสหายที่มาถึงวัดกันสักตั้งแบบนี้มาถึงแล้วนะครับ ดื่มน้ำดื่มท่ากันก่อนเดี๋ยวขบวนกฐินของเราจะยกเข้ามาตรงนี้เพราะฉะนั้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตรงกลางนะ
เชิญตรงกลางเลยไหมคะ
โอ้โห
นี่ฝั่งไทยกับฝั่งญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงคุณยืนผิดฝั่งคุณเคย
ว้าว
อ้าว
รู้เรื่องนี้
ผิดฝั่งผิดฝั่งโอเคอ่ะถูกแล้วถูกแล้ว
อ้าว
ผมใส่ว่าฝั่งนี้
ผมสึกมาแล้ว อ๋อโอเคโทษที ไม่จะได้แลกกันแลกกัน
ทำไมฮะทำไมฮะ
แลกกันเผื่อแลกกันเผื่อแลก
อ๋อเผื่อแลกกัน
ได้เปรียบ
แต่คุณทะเลาะกันอยู่นะเรื่องนี้คุณทะเลาะกันอยู่นะ
จริงๆก็ไม่เชิงฮะเรารักกันฮะ
อ๋อ
จะมาแต่งงานกับน้องสาวก็ต้องผ่านด่านเยอะหน่อย
เออคุณลองคุณลองกั้นประตูมาผมผ่านได้หมดอะไม่ควรหรอก
เขาแบบว่านักเลงเก่าด้วยกัน
เออ แน่ๆเลยหลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เหมือนในโปสเตอร์เลย
ใช่ไม่เหมือนพระเลย
ทั้งคู่ผมผมไม่เหมือนในโปสเตอร์เลย
ค่ะ
เออพอดีสึกออกมาแล้วฮะสึกออกมาพระไม่ก็สึกแล้วครับ
สึกออกมาครับไม่งั้นทำมาหากินไม่ได้ครับไม่มีคิว
จริงครับ
อ๋อ อย่างนี้เองซึ่งฝั่งคุณเฟยก็สึกแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ
เอ่อจริงๆจะสึกหรือไม่สึกผมก็ได้เหมือนกันหมดเลยฮะ
เฮ้
เพราะฝั่งพระญี่ปุ่นทำอะไรก็ได้ครับ
ย อุ้ยนี่มีการขิงกันเกิดขึ้นนะคะตอนนี้
ครับปกติแล้วผมออกมานอกวัดเวลานี้ไม่ได้นะครับ
อ๋อใช่ เมื่อกี้เห็นกินหลังเพลงก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้หลังเพลงนี้ไม่ได้ครับผมอันนี้สึกแล้วสึกแล้ว
เขาไม่ได้มีกฎ เอ่อเหมือนที่เหมือนที่พระไทยเป็นไม่จำเป็นจะต้องกินตามเวลาไม่จำเป็นจะต้องเอ่อห้ามแต่งงานหรือว่าห้าม ครอบครัวเขาไม่ห้ามใช่
คือทำอะไรได้
ก็
ครับ
ทำไม่ได้ครับผมต้องถือศีลแล้วก็ต้องสำรวมเสมอครับแต่ผมว่านะคุณน่ะแต่งงานได้แต่คุณแต่งงานกับน้องสาวผมนะไม่
ครับ
เออ
ได้
เออเออเออเอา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 
เอายอมไหมคะยอมไหมคะ
คือผมว่าพระไทยเนี่ยก็อยู่ส่วนของพระไทยดีกว่านะครับให้น้องสาวเป็นคนตัดสินใจว่าอยากแต่งกับผมหรือเปล่า
แต่งกับใครก็ได้แต่ว่าแต่งกับพระไม่ได้
หรือจะถามน้องเขาดูไหมครับว่าเขาอยากแต่งไหม
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะตอนนี้เราก็อย่าเพิ่งทะเลาะกันดีกว่านะคะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เพราะว่าจริงๆวันนี้นะคะเรามี พี่เป้จะตามใจออมค่ะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะฝากหลวงพี่เป้และก็ท่านชินด้วยนะคะอย่าให้ปะทะกันเด็ดขาดนะคะและอีกเรื่องนึงค่ะฝากหนังเรื่องแต่งมังด้วยนะคะพรุ่งนี้ขายตั๋วแล้วค่ะไปซื้อตั๋วกันเยอะๆนะบ๊ายบาย
ปรบมือกับเรื่องออน
โอเคโอเค
คุณต้องพูดมาแล้วดีกว่าจับมือสิ
โอเค
อ่า
นะ
ตกลงกันแล้ว
จับไม่ได้จับไม่ดีแรงเลย
นี่ค่ะ
งานเปิดตัวหนังเขา มีบูธใหญ่ขนาดนี้
ยิ่งใหญ่มาก
คุณยิ่งทัชชาพี่เลย
ดูครบดูครบทีมงานเลยนะครับผม
จริง แล้วเขาเขามีพวกอาหาร
มีด้วยครับมีด้วยครับ
มีเยอะมากนะคะ
อาหารไทยอาหารญี่ปุ่น
เอาที่เกมอะไร
ไม่อันนี้อันนี้
นี่
เป็นเกมแบบใช้เวลาเล่นนานเป็นเกมเป็นหัว
เอาพิมพ์บอลไม่เป็นไรข้ามไป
อ่า
อันนี้เป็นเกมผมก่อน
ฝาก
ใช่ไหมคะ เอาละค่ะเราไปที่ตรงนี้กันก่อนเลยดีกว่านะคะ
เกมแรกของเรามาเลยครับ
เป็นเกมจากวัดไทยนะคะซึ่งก็คือเกมปากระป๋องนั่นเอง
อันนี้ต้องให้เจ้าวาดเป็นคนแนะนำพี่เต้ครับ
โอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนค่ะพี่เจริญ
ง่ายมากครับ
น้องออมอยู่สถานที่ค่ะตอนนี้น้องออมน้องออม
อะไรนะน้องออม ระวังชนน้องออมนะ
ไหนลูกไหนลูกไหนลูก
เออ
น้องออม
ไม่ได้มาแต่ว่าสบายใจมา
อ่า
เออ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 
อ่ะ ค่ะ
ปลากระป๋องได้ลูกทั้งหมดป่ะ
อ่า
อ๋อ
ก็คือมีสามลูกเนาะจะได้
ให้สามลูก
ครับ
ลูกมาทั้งหมดสามลูก
เป็นกองขวา
อ่า
อ่า
เป็นกองขวา
เดี๋ยวพอปาปุ๊บโยนซ้ายไป
โอ้ยยากเหมือนกันเนี่ยยากเหมือนกันเนี่ย
พี่เป้ครับถ้าพร้อมแล้วลูกเดียว
โอ้
นี่คือผม
เฮ้ย
เทคนิคเทคนิค
เชิญค่ะพี่เป้
เฮ้ยโหท่า
ก็ยังไม่อยู่
ผมว่าเราเปลี่ยนเกม
เป้ สองสาม
โอ้โห
มาเราไปบูธต่อไป
จะไม่มีการแก้มือแล้วนะครับแพ้คือแพ้เลยนะครับ
โอเคครับ โอเคครับ
โอเคค่ะ
สามสองหนึ่ง
ไม่ใหญ่เลย
โอ้ย พี่เลยค่ะแล้ว
ผมปาเท่าไหร่ก็ได้ผมชนะถ้าผมเข้า
เออ ใช่ใช่ใช่ลูกไหนก็ชนะพี่เป้
ผมเล่นสิบ
สิบ อุ้ย ก็ยังไม่เข้า
งานวัดครับ
โอ้
อันนี้คืองานครับผมเป็นตัวแทนของวัดไทย
โอ้
ในประเท ไทย
และเกมนี้
ใช่ครับ
คุณแม่นมาก
อ่าฮะ
คุณพูดว่าคุณโดนทุกดอกคุณพูด
ผมพูดตอนไหน ผมอย่าว่าแต่ยิงโดนทุกดอกเลย ยิงยังไงด้วย
ยิงยังไงอย่าหันปืนใส่สื่อมวลชน
ใช่มันมันมันยังไงวะมันมันมันต้องยังไง
ยิง
ใกล้ๆก็ไม่โดนแล้วนะ
นรงค์ครับ คุณต้องแข่งกับตัวแทนจากฝ่ายญี่ปุ่น
ผมว่าผมว่าเราไปยืนใกล้ๆ
ออกค่ะนรงค์ออกค่ะ
นัดที่สองนัดที่สามจบนะลงนี้
ฮัลโหลฮัลโหล แล้วเราคุมเกมนี้จริงไหม
ไม่มองด้วย เออเออ
หนึ่ง สอง
มองเถอะเพลิน เฮ้ยมันชนะว่ะ
อันนี้แปลว่าอะไร
คุณไม่ได้คุณเลยคุณไม่ได้คุณดู
เอ๋
สองแล้ว เอาไปเอาเอาใช่คุณคุณคุณ
เล่นเป็น
ไม่เป็นครับเป็นเป็นที่อื่นนะเด็กวัด
ครับได้เป็นซอสครับผม
พี่โอมนี่เป็นซอส
ใช่
เป็นเด็กแว้นในเรื่อง
เด็กแว้นเลยครับ
ทั้งคู่คุณ มีบทบาทยังไงให้คนได้ติดตามบ้างไหมเออเป็นยังไง
ก็ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยจะมีความแบบว่ากวนๆครับที่ได้ไปญี่ปุ่นนะครับไปกับคาเฟ่นะครับแล้วก็รวมถึงเนี่ยพวกเราเนี่ยมีความอยากจะไป เที่ยวต่างประเทศนะ
อ่า
ไปซื้อของเล่นไปซื้ออะไรที่เราอยากได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่คาเฟ่ให้ไปครับ แต่ผมบอกเลยว่าไปที่นู่นนะครับเหยียบญี่ปุ่นปุ๊บโอ้โหโดนโดนเล่นยับ
เหยียบปุ๊บโดนยับ
เหยียบปุ๊บมีเรื่องเลยครับผม
แต่เราไม่เล่ามากกว่านี้เดี๋ยวไปดูในหนัง
ครับผม
แต่บูธของคุณนี่เขาทำอะไรกันครับบูธนี้ ยังไงเล่าหน่อยครับพี่แจ็ค
ก็เขาให้มายืนรอเขาบอกว่า
ใช่
เอาไอ้แหลมแหลมปลา
เฮ้ย
เฮ้ย
สาม
ทำไมคุณทำไม
ลองดูลองดูพี่แจ็ค
สอง สองแล้วค่ะ
สุดท้าย
โยนโยนจะก็เลย
เอาโอมตาโอมแล้วตา
ดอกครับ
ไปเลยค่ะ
จบ จบพี่ ไอ้ที่พี่เล่นหนังมาทั้งหมดมันจบที่ดอกนี้ ยังไม่จบ ยังไม่เข็ด
โอ้
ครับผมพี่ครับ
แสดงว่าเราเป็นผู้ชนะแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้
เพราะฉะนั้น
ครับวิดีโอนะครับโอเคครับแจ็คโอเคขอบคุณครับไม่สนครับใช่ คนไทย
เข้าใจนะฮะ
ไทยอ่ะ
เรียบร้อยอ่ะเรายังมีอะไรหลายๆอย่างนะครับมา
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้เป็นฝั่งอาหารไทยใช่ไหมครับ
ใช่
ได้เลยเนาะว่าชื่นชอบแบบไหนนะคะ
นะฮะ
ลองเล่นกันแล้วกันเนาะจะได้รู้ว่ามันสนุกขนาดไหน
แล้วพี่จตุรงค์ ขับรถมาสามชั่วโมง
เพื่อมา
หิว
ค่ะ
แต่ดูหนังนี่นะสิเป็นเรื่องไหน
ต้องรอดูนะ
จะซ้ายจะขวา
รีวิวแล้วกันเนาะแฮชแท็กแต่งมัง นะคะ
ขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มนะครับผู้บริหารจากบริษัท Black Duck
ค่ะยิ้มหวานเลยค่ะ
สื่อมวลชนมากันเยอะมากๆเลยนะครับวันนี้
นะคะ
ครับเรียนเชิญฮะ
ขอเชิญน้องทาเลนทั้ง สิบเอ็ด ท่านเลยนะคะ
หล่อทุกคนฮะ talent หล่อทุกคนฮะ talent สิบเอ็ดท่านหล่อทุกคนครับบอกเลย
ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าในอนาคตนะคะจะมีโอกาสได้รับชมผลงานในอนาคตของทุกคนเลยจริงๆค่ะ
รอเลยนะ รอเลยนะรอเลยนะ แต่เมื่อวันออน TikTok นะครับเราโปรโมทหนังเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาครับ
ค่ะ
ชวนคนใน TikTok มาดูหนังเรื่อง
ยิ้มหวานนะคะ
ขอบคุณเวฟเรดิโอด้วยนะครับที่เป็นสื่อในการประชาสัมพันธ์หนังเรื่องแต่งมัง ในทุกช่วงดีเจเลยนะครับขอบคุณมากๆฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเย้
เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทปรากฏการณ์ดีจำกัด และบริษัทเพียเฮดจำกัด ค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ภาพยนตร์เรื่องแต่งมั้งพร้อมให้ทุกท่านรับชมภาพยนตร์ในตอนเวลาสองทุ่มในตอนนี้นะคะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใครที่มีตั๋วนะคะเตรียมตัวได้เลยนะคะ และจะเข้าฉายให้ชมอย่างเป็นทางการในวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
ที่รอหนังไทยดีๆหนึ่งเรื่องนะฮะ
ค่ะ
เรื่องนี้ผมการันตีเลยสนุกอย่างมีความสุขหนังจะไม่สนุกเป็นไปไม่ได้ครับท่าน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้น
และ Facebook Fanpage ของ Transform
โอเค ขอบคุณครับ
ของ Transformation Film นั่นเอง